ถ้าหากว่าเฮาสิหอบเงินที่เฮามีอยู่แล้วนี่กลับลงมามาปลูกฮั้วปลูกสวนโลดนี่บ่ได้เด้ครับ เพราะว่าช่วง สี่ห้า ปีแรกนี่มีแต่ลงทุนครับ บ่ทันได้มีหยังเกิดขึ้นมาเลยนะบางเทื่อปลูกแล้วนี่คืออย่างผมปลูกทุเรียนนี่สามงวดแล้วยังบ่ทันใหญ่พอต้นอยู่นะมันมีแต่ลงทุน กว่าที่เฮาสิศึกษาได้ กว่าที่เฮาสิเข้าใจเรียนรู้ได้ว่าสภาพพื้นดินเฮาเป็นจังไดเฮาสิปลูกพืชชนิดใดได้นี่ล้มลุกคลุกคลานนะครับผมก็เลยนี่ล่ะนะฮะเอาประสบการณ์ตรงนี้นี่ที่ได้เรียนรู้ด้วยเจ้าของเองนี่อย่างน้อยๆก็พอได้เว้าได้คุยกับหมู่นั่นแหละครับคือเป็นหยังสาเหตุหมู่พวกคือได้ไปเยี่ยมไปยามกันดูๆก็มีโอกาสได้ไปเว้าไปคุยกันเรื่องนี้นะฮะขอบคุณนะฮะทุกห้างร้านที่ไว้วางใจกับปองไพ่เรดิโอการพัฒนาธุรกิจนะฮะในตรงนี้การประชาสัมพันธ์ถือว่าเป็นหัวใจหลักนะเฮาจะเห็นร้านค้าใหญ่ๆเพิ่นยิ่งขายดียิ่งมียอดการขายหลายเพิ่นยิ่งทุ่มในการโฆษณาประชาสัมพันธ์หลายอันนั้นก็คือการคืนกำไรให้ลูกค้าแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือเฮ็ดให้พี่น้องนะฮะผู้ใช้บริการนี่มั่นอกมั่นใจนะครับว่าท่านเลือกย่างเข้ามาในร้านของเฮานี่ท่านคิดถูกแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าร้านค้าของเฮานี่มีการขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกๆท่านผ่านสื่อต่างๆในตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะสื่อวิทยุก็เป็นอีกสื่อหนึ่งนะฮะที่ต้องบอกว่าเขาถึงทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องอยู่ฮั้วอยู่สวนก็สามารถเปิดวิทยุเครื่องเดียวแล้วก็ฟังได้หลายคนได้ซุมื้อนี้พัฒนามากขึ้นก็คือมีระบบออนไลน์พี่น้องอยู่ขั้วโลกใดก็สามารถฟังได้นะฮะแม้กระทั่งพี่น้องชาวไทยเฮาที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนี่ยังสื่อสารเข้ามาว่าแอบฟังรายการอยู่เด้อว่าซั่นนะฮะขึ้นฮอดบ้าน <laughs> เอาสู้ต่อไปครับล้มแข้งหาล้มขาสอดดิ้นรนขนขวายกันไปนะผู้ไปได้ก็ถือว่าไอ้โชคดีนะส่วนผู้บางคนนะที่ไปแล้วบ่ประสบความสำเร็จก็มีคือกันฉะนั้นเฮาต้องคิดให้ดีนะครับเด้อนะเฮาจะไปทำงานต่างถิ่นนี่คือแนะนำพี่น้องไปให้ถูกไอ้ตามกฎหมายไปให้ถูกตามระเบียบนะฮะในตรงนี้เฮาผ่านช่องการจัดหาจากบริษัทที่มั่นคงนะฮะในตรงนี้แล้วเฮาไปแล้วก็จะสบายใจเพราะว่ากว่าที่เฮาสิเดินทางไปทำงานต่างประเทศได้นี่มันใส่ทุนค่อนข้างสูงบางคนนี่เอาไร่เอานานะครับไปจำนองไว้บางคนนี่ขายไร่ขายนาไปฉะนั้นก็ให้เฮาเลือกไปในในในไอ้กรมแรงงานนะฮะในตรงนี้แล้วเฮาก็จะไอ้มีสวัสดิการเวลาที่เฮาเจ็บเฮาป่วยนะครับเฮาก็สิไปรักษาได้นะฮะในตรงนี้ตามขบวนการตามตามระเบียบนะฮะของกรมแรงงานแต่ถ้าหากว่าเฮาไปแบบบ่ถูกต้องนี่มันก็เสี่ยงสูงเพราะว่าชีวิตคนเฮามันมันบ่ได้แน่เด้การเจ็บการป่วยนะครับอืมไปก็บางเทื่อก็บ่ฮู้ว่าสินายจ้างที่มาคุยกับเฮานี่ตรงปกหรือบ่ตรงปกนะบางเทื่อมาบอกมาคุยกับเฮานี่ก็บอกว่าไปเฮ็ดงานดีแนวนั้นแนวนี้แต่ว่าไปแล้วนี่ก็อาจจะเป็นงานที่บ่ตรงกับที่มาบอกกับเฮาเฮาก็แก้ตัวบ่ได้จำเป็นต้องสู้นะหลายคนก็ไอ้ยอมก้มหน้ากลับมาหลายคนก็เจอนะฮะเจ้าหน้าที่เพิ่นจับส่งกลับมาจังซี่ก็เฮ็ดให้นะฮะหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาคิดไว้มันบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดอันนี้คือกำลังใจกัน ผมเองมีโอกาสนะครับได้คุยนะยิ่งเฮาไอ้มีหมู่มีพวกนะครับที่ไปอยู่แล้วนี่เห็นต่างๆนี่ก็มีโอกาสได้บ่ได้คุยกันนะเวลาพี่น้องมาเยี่ยมมายามทางสวนนะก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องผมเนาะเออสิ่งละอันพันละหน่อยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังในตรงนี้เป็นกำลังใจให้กันและกันนั่นเว้าล่วงไปเด้คันเว้าก็ได้นะฮะเพราะว่าพี่น้องที่ฟังอยู่ต่างประเทศนะฮะเพิ่นได้ฟังสถานีแล้วเพิ่นก็บอกว่าคิดฮอดบ้านเด้บ่าวเออคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆบ้านเฮานะฮะนี่คือความทันสมัยในปัจจุบันโลกออนไลน์ไปไกลทั่วทุกมุมโลกป้องไพ่เรดิโอคือกันนะฮะเป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่นะผมเองหลายคนบอกว่าไปหาอยู่สถานีบ่เห็นบ่าวเจ้าอยู่ไสซุมื้อนี่ส่วนมากแล้วผมอยู่สวนครับมาสถานีนี่คือมาจัดรายการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการจัดรายการนี่บางมื้อบางเว้นผมก็บันทึกไว้นำนะชีวิตส่วนหลายก็จะอยู่สวนฮักแพงพุ่นล่ะในตรงนี้ถือว่าเฮาอยากจะให้เป็นสวนเรียนรู้นะของพี่น้องในชุมชนในงานท่องเที่ยวว่าเออเฮาสร้างแบบใดได้แน่นะฮะในชุมชนบ้านเฮาเพื่อสร้างรายได้เป็นรายได้เสริมในอนาคตนะฮะบ่แม่นตอนนี้เด้การปลูกฮั้วปลูกสวนการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะครับสิมีรายได้เป็นกอบเป็นกำพอเลี้ยงดูครอบครัวได้นี่บ่แม่นเด้อครับเด้อนะฮะในตรงนี้นี่บอกพี่บอกน้องแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือเฮาอยู่ซ้ำเฮามีนะเฮาหาซ้ำเฮาหาได้นะฮะอยู่แบบพอเพียงบ่ต้องไปไอ้แล่นตามสังคมหลายเฮาก็จะอยู่ได้อย่างน้อยๆเฮาบ่ได้เพิ่มรายได้แต่เฮาก็ลดรายจ่ายลงเพราะว่าเฮาสามารถที่จะปลูกกินเองได้นะบางสิ่งบางอย่างเฮาบ่ได้ซื้อนั่นคือการลดค่าใช้จ่ายนะเมื่อเฮาลดค่าใช้จ่ายได้มันก็จะมาเพิ่มเป็นรายรับของเฮาได้ในระยะยาวฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นี่ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับหลายๆคนนี่หมู่พวกผมอีกนั่นละนะฮะก็ยกตัวอย่างนี่ล่ะนะอยากจะกลับมาอยู่บ้านแล้วหมอเออเพราะว่าอยู่มาโดนแล้วมีเงินก้อนหนึ่งตอนนี้นี่สิกลับลงมาเฮ็ดอีหยังดีอยู่บ้านเห็นตัวเฮ็ดสวนเห็นตัวรีวิวแล้วมีความสุขเออแอบเขาเบิ่งอยู่นะฮะติดตามตลอดทั้ง Facebook ทั้งไอ้ YouTube อ่าเห็นขึ้นไปทั้งภูด่านทองเห็นพาพี่พาน้องนะครับมารีวิวม่วนกันอยู่สวนฮักแพงเฮาอยากไปมีชีวิตแบบโตนะเพราะว่าเฮาอยู่กับโรงงานนี่มาหลายปีแล้วตอนนี้มีทุนอยู่ก้อนหนึ่งเฮาลงไปเฮาสิไปเฮ็ดอีหยังหืออันนี้คือหมู่พวกนะฮะคุยกันแล้วสอบถามนะฮะในตรงนี้ผมก็เว้าให้ฟังตรงๆนี่แหละว่าถ้าคิดว่าจะลงมาอยู่บ้านนะฮะการเกษตรนี่ถือว่าอยู่บ้านเฮานี่เป็นหัวใจหลักแล้วล่ะเพราะว่าอาชีพอยู่บ้านเฮานี่ครับพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดมานี่คือเกษตรแต่ผมก็บอกหมู่พวกเฮาทุกคนว่าถ้าสิกลับลงมาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรโลดเพื่อที่จะสร้างให้เป็นรายได้ให้เลี้ยงครอบครัวได้เลยนั่นบ่ได้ ถ้าอยากเฮ็ดการเกษตรหรือว่าอยากมีสวนอีหลีนี่ ให้อดอยู่กรุงเทพให้อดทำงานซะก่อนแล้ว มีเวลาว่างลงมาบ้าน มาเตรียมที่ปลูกต้นไม้ไว้เพราะว่าต้นไม้นี่สี่ปีห้าปีหกปีครับกว่าที่จะใหญ่กว่าที่จะเติบโตกว่าที่จะได้เก็บดอกออกผล มันต้องห้าปีหกปีขึ้นไปพี่น้องที่ไปอยู่หม่องที่พื้นดินมันเป็นกรดเป็นกร่อยนะบ่เหมาะสำหรับการปลูกพืชชนิดนี้นี่เฮาต้องได้เรียนรู้หลาย นี่นะฮะฉะนั้น ผู้ที่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่ผู้บางคนไปปลูกแล้วก็ใหญ่โลดเด้โอ้ยเฮาบ่ต้องได้ดูแลอิหยังเลยเอาไปลงดินไว้ซื่อมันก็ใหญ่อันนั้นคือพื้นที่เฮานี่คุณภาพของดินยังบ่ทันเสียแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่โคกหินแห่ไปอยู่โคกดินเหนียวไปอยู่โคกดินท่ามมองน้ำท่วมน้ำแฉะน้ำชื้นในประเทศนี้นั่นครับคือการเรียนรู้จังว่าว่าการปลูกสวนนี่ปลูกพืชชนิดเดียวกันนี่บ่ได้คือกันครับอันนั้นคือผมเคยเรียน ผมเคยได้ยินได้ฟังนักวิชาการหลายๆคนเว้านี่ก็คิดม่วนไปโดยเฉพาะการเบิ่ง YouTube การเบิ่ง YouTube นี่เฮาเห็นเขาเฮ็ดแบบนั้นเฮาเห็นเขาเฮ็ดแบบนี้เฮาเห็นตั้งแต่เขาเฮ็ดแต่เฮาบ่ได้มีความรู้ที่จะไปตรวจว่าดินดินตรงที่เขาปลูกนั้นเป็นแนวใดดินของเฮาที่เฮาสิไปปลูกนี่เป็นแนวใดอันนั้นคือเฮาบ่ฮู้คุณค่าของดิน ซึ่งการที่เฮาสิฮู้นี่หนึ่งแล้วเฮาบ่ได้เป็นนักวิชาการเฮาบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะตรวจ นะในตรงนี้นี่ก็คือเฮาต้องไปลองผิดลองถูกด้วยเจ้าของเองปลูกพืชชนิดเดียวกันบ่คือกันนะฮะบอกได้เลยว่านี่คือผมยืนยันจากจากตัวผมเองนี่แหละนะฮะเพราะว่าหยังเพราะว่าสภาพแวดล้อมอากาศ พื้นดิน นะฮะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่เป็นปัจจัยหลักๆเลยที่เฮ็ดให้ปลูกพืชชนิดนี้ได้บ่หม่องนี้นี่เหมาะกับพืชชนิดใดนั่นครับคือการเรียนรู้อย่างว่าผมบอกว่าถ้าอยากมีสวนอยากเฮ็ดสวน นะฮะถ้าตอนนี้นี่ยังมีทางเลือกอื่นอยู่ในการเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ให้เลือกเฮ็ดงานซะก่อนแล้วลงมาปลูกฮั้วปลูกสวนไว้นะคอยดูแลเบิ่งไปสี่ปีห้าปีอ๋อมันใหญ่ละตัวนี่ต้นนี่อยากปลูกบักขามหวานนี่มันใหญ่ละตัวนี่อยากปลูกบักม่วงนี่มันใหญ่ละตัวนี่จังค่อยกลับลงมาอยู่บ้านนี่คือสิ่งที่ผมได้เอา ไอ้ความรู้ หรือว่าประสบการณ์ นะที่ผมได้ทดลองเองสี่ปีห้าปีมานี่อยู่สวนฮักแพงนี่เว้าสู่ฟัง นะครับมันบ่ได้คือกันเด้อนะฮะเฮาโดยเฉพาะผู้ที่เบิ่งใน YouTube เราฝันไปว่าอยากเฮ็ดคือเขาอยากปลูกคือเขานี่บ่ได้เป็นคืออย่างที่เฮาคิดครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะฮะฉะนั้นเรียนรู้ด้วยเจ้าของนะครับต้นไม้คือคำตอบนะฮะในตรงนี้แล้วก็สภาพพื้นดิน สภาพแวดล้อมสภาพอากาศแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้มีแหล่งน้ำไว้ก่อน ที่ผู้ใดบ่มีแหล่งน้ำให้เจาะน้ำหรือว่าขุดหนองสระ หนองใหญ่ๆไว้นะฮะในตรงนี้เราก็ปลูกบัดเทื่อนี่ สี่ห้า ปีมันใหญ่แล้วเราจึงค่อยกลับมาอยู่บ้านอันนั้นคือสิ่งที่ทางเลือกที่ดีที่สุดนะฮะบ่แม่นว่าสิมีเงินก้อนนึงแล้วอยากกลับมาอยู่บ้านโลดสิมาเริ่มจากการปลูกโลดนี่อันนี้นี่ ต้องทำใจจักหน่อยคิดให้คักๆนะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามเว้าสู่หมู่สู่พวกฟัง สำหรับหมู่พวกที่ลงมาไอ้เว้ามาคุยนำนะฮะให้เลือกปลูกไว้ก่อนทำการทำงานไปซะก่อนอดไปซะก่อนอย่างน้อยจักสามปีนะให้ต้นไม้วิตายเฮาเห็นซะก่อนว่าพื้นดินเฮาเหมาะในการปลูกแนวใด แต่ว่าสองปีแรกนี่ต้องทำใจแน่หดเสาหดแรง หาแนวข้างแดด นะครับนี่คือคนที่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ต้องสู้แบบนี้ครับ อ่าฮักแพงแบ่งปัน อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามเพจ บ้านสวนฮักแพงไว้